จงเลือกคนที่พร้อมจะเดินไปกับเรา อย่าเลือกคนที่เราจะต้องมัวแต่วิ่งตาม สวัสดีครับ มาพบกับผม Gaming Follow วันนี้เราจะมาสปอยหนังนะครับ หนังเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าผู้ยืนหยัดคนสุดท้าย อ้าวอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เรามารับฟังสปอยได้เลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นในยุคสมัยที่ตอนนี้โลกไม่ต้องการที่จะให้สิ่งมีชีวิตไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ได้ดำรงอยู่ได้อีกต่อไปซึ่งสาเหตุที่แท้จริงของการขับไล่นี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าโลกต้องการจะฟื้นฟูตัวเองหรือต้นเหตุเกิดจากมนุษย์แต่หากจะเอาเหตุและผลมารวมกันมันก็คือการเปลี่ยนแปลงที่มนุษย์จะต้องหาหนทางในการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์เพราะตอนนี้อากาศบนโลกมีแต่สารพิษแอมโมเนียที่ทำให้สิ่งมีชีวิตทุกสิ่งไม่สามารถอยู่ได้ซึ่งรวมทั้งพืชและต้นไม้ก็อยู่ไม่ได้เช่นกันและถึงจะเป็นแบบนั้นก็ยังพอมีออกซิเจนลอยตัวอยู่แค่เพียงบริเวณที่ราบสูงอยู่บ้างแต่มันก็ไม่สำคัญเพราะตอนนี้มนุษย์ที่เหลือรอดต่างก็พากันอพยพไปดาวดวงใหม่ที่พวกเขาคิดว่าน่าจะมีแหล่งทรัพยากรคล้ายๆกับโลกแล้วมันก็ทำให้โลกณตอนนี้แทบจะไม่มีคำว่าชีวิตเหลืออยู่ให้เห็นอีกแล้วแต่ก็ยังมีหญิงสาวคนหนึ่งที่ยังคงอาศัยอยู่บนโลกนี้คนเดียวอย่างมีความหวังและคิดว่าโลกในแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้จะกลับมาคืนชีวิตให้กับสิ่งมีชีวิตอีกครั้งและเธอคือนางเอกของเรานะครับเธอมีชื่อว่าแซมวอร์เดนซึ่งตอนนี้เธอกำลังสำรวจในเขต The Zone หรือเขตอันตรายและเธอก็ทำให้เราเห็นนะครับว่าอากาศรอบตัวของเธอนั้นมีแต่สารพิษเพราะเวลาที่เธอจุดไฟเปลวไฟจะกลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงนั่นก็หมายถึงอากาศที่มีแต่สารพิษรุนแรงคือเอาง่ายๆซื้อเข้าไปทีเดียวตายห่าแต่เธอก็เหมือนจะไปเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ยังสามารถปรับตัวอยู่กับสารพิษได้ซึ่งมันก็เป็นแมลงที่อยู่ในน้ำเหมือนกับแมงงองแงงแต่แซมเรียกมันว่าจิงโจ้น้ำนะครับและแซมก็ยังทำให้เราเห็นนะครับว่าแม้แต่ในน้ำก็ยังมีสารพิษที่เข้มข้นปนอยู่ด้วยแมงมีแต่พิษเต็มไปหมดจากนั้นแซมก็เดินสำรวจไปบริเวณรอบๆแล้วมันก็ทำให้เธอได้ไปเจอกับผลงานศิลปะที่ติดอยู่ตรงฝาผนังซึ่งมันก็เป็นรูปของเฮเลนหญิงสาวที่เป็นชนวนเหตุให้เมืองทรอยต้องล่มสลายแต่มันก็เป็นเพียงโปสเตอร์ซึ่งภาพต้นแบบจริงๆมันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ห่างไกลออกไปจากที่นี่เป็นวันมันก็ทำให้เธอรู้สึกอยากไปเห็นรูปต้นแบบด้วยตาตัวเองนะครับอยากทำอะไรก็ทำไม่มีคนห้ามและพอเธอเดินออกมาเธอก็สังเกตเห็นว่าพวกพืชกำลังเปลี่ยนสีนั่นก็เพื่อการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายแต่จู่ๆนาฬิกาก็ดังขึ้นแล้วมันก็เป็นสัญญาณว่าออกซิเจนในถังของเธอกำลังจะหมดเธอก็เลยต้องรีบวิ่งไปที่ถังใหม่ให้เร็วที่สุดแม่งเกือบตายจากนั้นแซมก็ขับรถขึ้นไปบนที่ราบสูงเพื่อกลับบ้านซึ่งมันก็ทำให้เห็นนะครับว่าพื้นที่ด้านล่างนั้นมีแต่สารพิษที่ดูแล้วเหมือนทะเลหมอกตอนหน้าหนาวแต่แตกต่างตรงที่อันนี้แม่งเป็นหมอกมรณะความสวยงามที่แลกมาด้วยความตายแล้วพอแซมกลับมาถึงบ้านที่ดูแล้วไม่ค่อยจะเหมือนบ้านสักนิดเดียวเพราะมันคือศูนย์วิจัยของพ่อเธอซึ่งมีเครื่องดำรงชีวิตที่สามารถทำให้เธออยู่ได้มานานหลายปีและที่นี่เธอก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องมีเครื่องช่วยหายใจเพราะบนที่ราบสูงสารพิษมันไม่สามารถลอยขึ้นมาได้แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นบริสุทธิ์อาจจะมีเจือปนอยู่บ้างและถึงแซมจะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวเธอก็มีแฟนนะครับเพราะตอนนี้เธอกำลังคบอยู่กับหนุ่มคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลีออนซึ่งตอนนี้เขากำลังเดินทางไปยังดาวดวงใหม่เหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆมีความรักระยะไกล และในทุกๆวันเธอจะต้องคอยดูแลพวกผึ้งที่พ่อของเธอเอามาเลี้ยงไว้ก่อนที่เขาจะตายห่าแล้วมันก็มีส่วนที่ทำให้เธออยู่ได้มาจนถึงทุกวันนี้เพราะมันให้ทั้งน้ำผึ้งและสามารถช่วยผสมเกสรพืชให้กับเธออีกด้วยในวันนี้เธอก็ได้ลองเอาผึ้งตัวหนึ่งมาทดสอบดูว่ามันสามารถปรับตัวเข้ากับสารพิษได้หรือยังและก็อย่างที่เห็นแม่งตายห่าอย่างไวจากนั้นแซมก็ mark จุดต่างๆของ The Zone ที่เธอไปพิชิตมาแล้วซึ่งเธอก็ได้เล็งพิพิธภัณฑ์เอาไว้ว่าจะต้องไปให้ได้แต่การที่จะไปที่นั่นเธอจำเป็นจะต้องค้างคืนเพราะมันไกลจะไม่สามารถกลับได้ทันอยู่ๆก็อยากเป็นศิลปินวาดภาพและในทุกวันเธอจะต้องคอยเปิดเทปซึ่งเป็นเสียงของพ่อเธอในคลื่นความถี่วิทยุเพื่อบอกกับผู้คนที่ยังเหลือรอดว่าโลกนี้ยังมีความหวังนั่นก็เพื่อให้คนที่เธอคิดว่ายังมีเหลือรอดได้มีความหวังในการใช้ชีวิตเหมือนกูหลอกตัวเองไปด้วยแม่งโคตรเหงานั่นแหละครับการใช้ชีวิตของเธอก็เป็นไปอย่างราบเรียบไม่มีอะไรหวือหวาไร้ซึ่งความวุ่นวายไร้ซึ่งการตอบรับปากก็ไม่เคยได้อ้าจากการพูดคุยอยู่ไปวันๆจริงๆในวันต่อมาเธอก็ได้รับข้อความจากแฟนหนุ่มว่าตอนนี้พวกเขาเหมือนจะค้นพบดาวดวงใหม่ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับโลกแม่งแห่กันไปเป็น10 ปีแล้วยังไม่ได้ดาวดวงใหม่กันเลยกูคิดถูกแล้วที่ไม่ได้ไปลอยเคว้งคว้างอยู่บนนั้นเวลาต่อมาเธอก็ขับรถเข้าไปใน The Zone เหมือนเดิมซึ่งวันนี้เธอก็มาที่หอสมุดเพื่อมาหาอะไรทำแก้เซ็งแต่ในขณะที่เธอกำลังเดินเล่นเพลินๆอยู่นั้นจู่ๆเธอก็มองขึ้นไปบนเขาซึ่งเป็นบ้านของเธอและมันก็ทำให้เธอเห็นว่าตอนนี้พายุฝนมันกำลังมาถล่มบ้านเธออย่างเมามันอ้าวชิบหายแล้วแล้วพอเธอกลับขึ้นมาที่บ้านของเธอมันก็เละตุ้มเป๊ะไปหมดนะครับแถมตอนนี้สารพิษจากด้านล่างยังปลิวกระจัดกระจายเข้ามาอยู่ในบ้านของเธอและบริเวณรอบๆอีกซึ่งมันก็ทำให้เธอไม่สามารถถอดหน้ากากได้แม่งโคตรอึดอัดเลยชีวิตแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นเธอก็ยังมานั่งอ่านข้อความแฟนหนุ่มเหมือนเดิม no สน no care ซึ่งลีออนก็บอกนะครับว่ากระสวยอวกาศลำสุดท้ายจะออกจากโลกในอีก4 วันเขาจึงอยากจะให้เธอเดินทางไปขึ้นมันเพราะไม่อยากให้เธออยู่ที่โลกอีกต่อไปก็กูไม่อยากไปซึ่งในคืนนี้ตอนที่เธอกำลังหลับเธอก็ได้ฝันว่าเธอไปยืนอยู่ที่ริมทะเลโดยที่ไม่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจและมันก็ทำให้เธอมีความสุขในแบบของเธอนะครับเช้าวันต่อมาแซมก็เผลอถอดหน้ากากออกแต่เธอก็ดันไม่เป็นอะไรและหายใจได้เฉยเลยนั่นก็เพราะตอนนี้อากาศด้านบนกลับมาเป็นปกติแล้วหรือว่าตอนนี้กูกลายพันธุ์แล้ววะจากนั้นแซมก็ออกไปดูด้านนอกว่าพายุได้ทำความเสียหายไว้แค่ไหนซึ่งพายุก็ได้พัดพาเอาเหล่าฝูงผึ้งของเธอไปจนไม่เหลือแม่งเอาอะไรแดกวะทีนี้ส่วนในสวนผักของเธอลมก็พัดเอาหลังคาของเธอรั่วเช่นกันแม่งไงพายุจังไรเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาเม้ามอยให้กับแฟนหนุ่มฟังว่าตอนนี้ที่นี่มันเละตุ้มเป๊ะแค่ไหนซึ่งเธอก็บอกกับลีออนว่าเธอไม่สามารถเดินทางไปที่กระสวยที่กำลังจะออกได้เนื่องจากมันไกลเกินไปจนไม่สามารถขนออกซิเจนมากมายไปด้วยรถ ATV อยู่ให้แห้งตายแบบนี้ละโกและในขณะที่เธอกำลังอยู่ท่ามกลางภูเขาที่สูงชันแบบไร้หนทางจะอยู่ต่อจู่ๆก็มีบอลลูนรูปบักควายลอยมาซึ่งมันก็มาจอดอยู่ตรงหน้าเธอซะงั้นลูกอีหยังวะแล้วพอคนที่ขับบอลลูนเดินออกมาเขาก็ถามหาดรวอร์เดนซึ่งเป็นพ่อของเธอนะครับและชายคนนี้มีชื่อว่าไมก้าซึ่งเขามาที่นี่ก็เพื่อจะมาหาพ่อของแซมเพราะเขาได้ฟังวิทยุของพ่อเธอทุกวันมันจึงทำให้เขามีความหวังและคิดว่าพ่อของเธอจะสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้แต่แซมก็บอกนะครับว่าดรวอร์เดนออกไปฟาร์มอยู่ด้านนอกและอีกไม่นานคงจะกลับพ่อกูตายแต่กูไม่บอกมึงหรอกอ้าวอะไรวะจากนั้นแซมก็เอาผักสมมาให้กับไมก้ากินซึ่งมันก็ทำให้ไมก้าต้องประหลาดใจเพราะไม่คิดว่าจะมีผักหลงเหลืออยู่บนโลกนี้ไมก้านี่ก็แดกอย่างตายอดตายอยากเลยนะครับก็กูหิวแซมก็ถามกับไมก้าว่ายังมีคนรอดชีวิตอยู่บ้างไหม แต่ไมก้าก็บอกว่าไม่รู้เพราะเขาก็อยู่คนเดียวเหมือนกันจากนั้นแซมก็เอาเทปซึ่งเป็นเสียงของพ่อเธอมาเปิดใส่วิทยุเหมือนเดิมซึ่งมันก็ทำให้ไมก้ารู้แล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาได้ยินทุกวันทุกวันมันก็เป็นแค่เทปไม่ใช่รายการสดเหมือนที่เขาคิดอ้าวโดนหลอกซะงั้นและมันก็ยิ่งทำให้แซมต้องสงสัยหนักกว่าเก่าเพราะมันดูพิลึกที่ด็อกเตอร์ไปฟาร์มไม่กลับมาสักทีแต่การที่ไมก้ามาที่นี่มันก็เริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับแซมได้มากเลยนะครับเพราะเธอใช้เขาซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่พังจากพายุเวนในวันนั้นอยู่ดีๆก็โดนใช้แรงงานกูไม่น่ามาเลยซึ่งในขณะที่เขาทั้งคู่อยู่ร่วมกันบทสนทนาและคำถามมากมายก็หลั่งไหลมาแบบไม่ขาดสายนั่นก็เพราะแซมไม่เคยเห็นโลกก่อนที่มันจะกลายเป็นสภาพนี้เพราะว่าเกิดไม่ทันแต่ไมก้าเขายังทันได้เห็นว่าก่อนหน้าที่จะมีสารพิษมันมีอะไรบ้างซึ่งมันก็ทำให้แซมได้คลายเหงาขึ้นมามากเพราะไม่เคยได้พูดกับใครเลยดีขึ้นมานิดนึงจากนั้นแซมก็พาไมก้าไปดูคลิปการทดลองของเธอที่ลองเอาหมูน้อยตัวหนึ่งที่ได้รับสารพิษแบบเบาบางมานานลองเอาลงไปยังเขตโซนที่มีกลุ่มสารพิษหนาแน่นแล้วมันก็ใช้เวลาแค่เพียงไม่นานเพราะหมูตัวนั้นก็ได้ตายห่าไปทันทีแม่งเอากูมาฆ่าชัดๆเช้าวันต่อมาไมก้าก็เหมือนจะรู้สึกหงุดหงิดที่ด็อกเตอร์ออกไปฟาร์มนานเกินไปเขาเลยพยายามจะเข้าไปดูในห้องพักของด็อกเตอร์ที่แซมบอกว่านี่คือห้องนอนของเขาแต่พอไมก้าพังประตูเข้าไปเขาพบว่าห้องนี้มีแต่ฝุ่นฟุ้งเต็มไปหมดนั่นก็เพราะว่าไม่มีใครเข้ามาในห้องนี้เป็นเวลานานมากแล้วแซมก็เลยพาไมก้าไปดูสถานที่ที่พ่อเธออยู่และมันก็คือหลุมฝังศพที่แซมเป็นคนฝังพ่อเองกับมือพ่อกูตายแล้วมันก็ทำให้ไมก้ารู้นะครับว่าที่ผ่านมาแซมต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาตลอดไมก้าก็สงสารแซมและบอกจะพาแซมเดินทางไปด้วยบอลลูนเพื่อไปขึ้นกระสวยให้ทันก่อนที่มันจะออกอีกไม่กี่วันแต่ตอนนี้จะต้องรอลมเปลี่ยนทิศก่อนไม่อย่างนั้นมันจะพัดพวกเขาไปอีกทางจากนั้นเขาทั้งคู่ก็พากันเตรียมเสบียงเพื่อทำการเดินทางและมันก็ทำให้ไมก้าไปเจอกับผึ้งตัวหนึ่งที่เพิ่งฟักออกมาจากรังแซมก็บอกว่ามันน่ะจะเป็นนางพญาในอนาคตแต่มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะตอนนี้กำลังจะไปขึ้นยานทำให้แซมต้องปล่อยผึ้งตัวนั้นออกไปอ้าวอะไรวะเวลาต่อมาแซมก็ได้รับข้อความจากลีออนในข้อความก็บอกนะครับว่าตอนนี้เขาสมัครเป็นทีมสำรวจเพื่อล่วงหน้าไปค้นหาดาวดวงใหม่และมันก็จะทำให้เขาไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับแซมได้อีกต่อไปแม้งโดนหักอกจากหนุ่มอวกาศเสียใจแบบหลายล้านปีแสงและอีกสักพักไมก้าก็มาทำอาหารกับแซมกินจากวัตถุดิบที่มีอยู่ซึ่งในตอนนี้การสนทนาของทั้งคู่ก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมเพราะแซมกำลังจ้องมองดูไมก้าเหมือนกำลังอยากจะแดกเขาเข้าไปทั้งตัวนั่นก็เพราะว่าความอยากที่อัดอั้นมานานกำลังปะทุอยู่ในร่างกายโดยที่เธอไม่รู้ตัวอยากสแวักแก๊กแบบไม่รู้ว่าอยากซึ่งไมก้าก็ได้เห็นแซมแบบว่าแวมๆในตอนที่เธออาบน้ำด้วยเช่นกันเอ๋ยพุทโธพุทโธยุบหนอพองหนอแล้วก็ไม่รอดนะครับหลังจากนั้นไม่นานแซมก็ทำการรุกไมก้าอย่างหนักซึ่งแน่นอนความเป็นชายมันก็พุ่งพล่านในตัวของไมก้าเช่นกันแต่บาดแตกละโกแล้วมันจึงทำให้เขาทั้งคู่จำเป็นต้องสแวักแก๊กกันเหมือนกับโดนสะกดจิตด้วยแรงกดดันจากธรรมชาติและพอเสร็จสรรพแซมนี่ก็หน้าตาแจ่มใสขึ้นเยอะเลยนะครับเหมือนกับเกาไม่ถูกที่คันมานานแต่วันนี้มีคนมาเกาให้สมใจ ดูหน้าดีเยิ้มเชียว วันต่อมาในวันนี้ไมก้าก็ออกมาดูลมเหมือนเดิม แต่ดูเหมือนว่าลมจะยังไม่เปลี่ยนทิศสักที มันจึงทำให้เขาต้องโมโหจนทุบขวดแก้วแตกแม่งมือแหกหมด ไมก้าก็เลยเล่าเรื่องเมียที่ตายห่าไปแล้วให้แซมฟัง เขาก็บอกนะครับว่าเมียของเขาป่วยหนัก ซึ่งตอนนั้นอาหารก็เหลืออยู่น้อยนิดแต่เขาก็เลือกที่จะซ่อนอาหารเอาไว้ เพราะยังไงเมียของเขาก็ไม่รอดแน่ มันจึงทำให้เขารู้สึกเหมือนเขาเป็นคนฆ่าเมียมาตลอด แต่เขาก็บอกนะครับว่าถ้าในวันนั้นถึงเขาจะเอาอาหารมาให้กับเมียกิน มันก็ยื้อเมียของเขาได้อีกแค่ 2-3 วัน เพราะฉะนั้นปล่อยให้ตายไปดีกว่าค่อยหาใหม่ เออดีว่ะ ไมก้าก็บอกนะครับว่าตอนนี้เราไม่สามารถเดินทางไปถึงกระสวยได้ เพราะฮีเลียมที่ใช้ในการขับเคลื่อนบอลลูนมีไม่เพียงพอ แซมก็บอกว่าเธอรู้ว่าจะหาฮีเลียมมากมายได้จากที่ไหน แต่มันก็ไกลมาก ซึ่งมันจำเป็นที่ต้องค้างคืนที่นั่นเช้าวันต่อมาแซมก็พาไมก้าเดินทางออกไปเอาฮีเลียม เขาทั้งคู่เดินทางไปวนเมืองร้างที่เงียบสงบที่แม้แต่แสงอาทิตย์ก็ไม่อาจส่องลงมาถึง และพอเดินทางมาถึงไมก้าก็ได้ฮีเลียมตามที่ต้องการ แม่งถังโคตรใหญ่ ซึ่งในคืนนี้พวกเขาก็ต้องนอนทับหน้ากากในร้านอาหารแห่งหนึ่ง หลับแบบลำบากลำบน เวลาต่อมาไมก้าก็เอาบอลลูนลงมาเติมฮีเลียมที่ลานกว้างด้านล่าง แต่ในขณะที่เติมอยู่นั้นแซมก็ขอตัวไปเที่ยวแถวนี้แป๊บหนึ่งและที่ที่เธอมามันก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ ซึ่งมันก็ทำให้เธอมาเจอกับรูปเฮเลนของแท้บอกควายที่แปะอยู่บนฝาผนังนะครับแต่เธอก็ยังไม่เข้าใจความหมายในรูปสักเท่าไหร่และอีกสักพักไมก้าก็โผล่มา นั่นก็เพราะตอนนี้ได้เวลาออกเดินทางแล้ว ซึ่งไมก้าก็ได้เล่าเรื่องราวของเฮเลนที่เป็นต้นเหตุให้กรุงทรอยต้องล่มสลายให้กับแซมฟังแบบลึกซึ้งนะครับแต่แซมกลับมองรูปนี้ออกไปอีกรูปแบบหนึ่งเธอมองว่ามันไม่ใช่การล่มสลาย แต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ เพราะในขณะที่ทุกคนกำลังมองมาที่โลกที่เห็นแต่ความตาย แต่เธอกลับเห็นชีวิตที่กำลังจะกำเนิดขึ้นมาใหม่ แซมก็เลยบอกนะครับว่าเธอจะอยู่ที่นี่ และจะไม่เดินทางไปลอยเคว้งคว้างบนอวกาศเหมือนกับคนอื่นๆ แต่จู่ๆนาฬิกาของแซมก็ดังขึ้น นั่นก็เพราะตอนนี้ออกซิเจนของเธอกำลังจะหมด ไมก้าก็เลยยื่นออกซิเจนให้กับแซมเพื่อเปลี่ยนใหม่ ซึ่งไมก้าที่ตอนนี้รู้แล้วว่าแซมไม่น่าจะไป เขาก็เลยทำท่าเดินออกมา นั่นก็เพราะไม่มีทางเลือก แต่แซมเธอก็ไม่ยอมเปลี่ยนแทงออกซิเจน ไมก้าก็พยายามบอกให้เธอน่ะเปลี่ยนแทงซะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะตาย แต่จู่ๆแซมก็เปิดหน้ากากออกมาซะอย่างนั้น ไม่ชงไม่ใช้แม่งแล้วออกซิเจนกูจะกลายพันธุ์แต่ก็ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เป็นอะไรด้วยนะครับ เอาหายใจได้เฉยเลย แต่ไมก้าก็ยังทำการเดินทางไปคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ แม่งไปคนเดียวก็ได้ไม่ง้อ และหนังก็ตัดมายังแซม ที่ตอนนี้สามารถอยู่บนโลกนี้ได้โดยไม่ต้องใช้อากาศออกซิเจน เหมือนกับที่เธอเคยฝันไว้ แต่จู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งวิ่งมา และนั่นก็คือลูกของเธอที่ไมก้าได้ไข่ทิ้งเอาไว้ แม่งสแบกแก๊กแล้วทิ้ง แล้วเรื่องราวก็จบ ซึ่งดูเหมือนว่าหนังเรื่องนี้กำลังจะสื่อว่าทุกๆ การเปลี่ยนแปลงของสิ่งหนึ่ง มักจะส่งผลกระทบกับสิ่งรอบข้างอยู่เสมอ มันอยู่ที่ว่าสิ่งรอบข้างจะสามารถปรับตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงได้เร็วแค่ไหน ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะไม่สามารถรับแรงกดดันในการเปลี่ยนแปลงได้ จึงจำเป็นที่ต้องโยกย้ายไปหาหนทางใหม่เพื่ออยู่รอด แต่ก็ยังมีคนอีกประเภทหนึ่งที่ยังมีศรัทธาและความเชื่อว่า การปรับตัวคือหนทางสู่การอยู่รอดอ่ะแล้วพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไร ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ และถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ